สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะก่อนอื่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแม่ส้มมากๆนะคะที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆค่ะได้ซื้อน้ำดื่มให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะก็ขอให้แม่ส้มมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะท่านทำกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอให้ท่านเฮงๆปังๆค่ะแม่ส้มค่ะหลังจากนั้นนะคะเช้านี้แม่น้อยก็เข้ามาดูแลเด็กๆนะคะค่ะเด็กๆก็กินอาหารเช้านะคะกินอาหารเช้าเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆน้องบุญอ่ะอันนี้น้องบุญน้องบุญตานะคะกับพี่บุญวาดนะคะหลังจากที่กินอาหารอิ่มเด็กๆก็จะมานั่งชมวิวแล้วก็มาดูอ่านกแล้วก็มาดูพี่หมานะคะได้ยินเสียงพี่หมาก็มาส่องดูนะคะอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะน้องบุญตานะคะอ่าดูพี่หมาแบบงงๆสงสัยในเสียงของเขาเสียงดังมากนะคะทั้งดูทั้งกลัวนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะแม่น้อยก็มาทำความสะอาดล้างรถนะคะล้างรถไว้นะคะหลังจากที่ฝนตกมาฝุ่นเต็มเยอะมากเลยนะคะเต็มอ่าก็ดูแลไว้เพื่อเด็กๆนะคะเวลาอ่าเด็กๆไปไหนมาไหนก็จะได้สะดวกทันท่วงทีนะคะแล้วก็อ่าดูแลทั้งภายนอกภายในของรถนะคะค่ะเพื่อเพื่อเด็กๆไว้อ่าไปซื้ออาหารไปซื้ออ่าพาเด็กๆไปหาหมออย่างเงี้ยนะคะเราก็ทำความสะอาดไว้นะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้องบุญวาดกับพี่อ่าบุญชูนะคะพี่บุญชูของเรานะคะเนี่ยค่ะเด็กๆก็กินอาหารอิ่มดูดูดูค่ะยังยังนั่งอยู่ตรงนี้นานสองนานมากเลยนะคะอ่าน้องบุญน้องบุญตานะคะน้องบุญตาน้องบุญเติมนะคะดูดูอันนี้มาเล่นของแม่นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ